สวัสดีจ้าลูอิส สตอรี่ วิวสวยมากจ้ะพี่น้อง คุณนะต้นอ่าผักที่เก็บเหลืองอลามเต็มไปหมดเลยพี่น้องจ้า เห็นปะ อันนี้ฟาร์มเขาปลูก อันเมื่อกี้เขาเก็บว่ามันฟาร์มเขาปลูกเลย กำลังเหลืองอลามเลยพี่น้อง เดินมา เดินลัดเลาะมาพี่น้องจ้า ไหน ต้นเอ่อเชอรี่เต็มเลย ดอกมันเต็มเลยพี่น้องจ๋า ดอกเชอรี่เต็มเลย ทีนี้เราจะไปทางนี้ละเพราะว่า กันเฉยๆ โอ้ยเนาะ ไอ้ฝนก็งามงามพี่น้องเลย จรวดจรวดก็บลเลอบลาเลยพี่น้อง พามาชมริมนี้มาริมนี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ชมดอก แสงสะท้อน มันทำให้มันเห็นไม่ชัด อืมไม่สู้ ต้นดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าจ้ะ อืม เดินมั่วเลยเรา <laughs> เดินหาเก็บผัก ดอกหยังพี่น้องคืองามแท้ว่ามันฝ่าย ปุยนุ่น ดอกปุยนุ่น งามงามงามพี่น้องงาม เรายังอยู่ทุ่งอยู่เลยพี่น้อง เริ่มที่จะเลือกแล้ว ว่าจะพอว่าจะพอเห็นก็เก็บ เมืองพอไม่มีจริงๆเด้คนเนาะ เธอคือนางพญา พญาสวยมากพี่น้องเอ้ย เฮ้ยกอบเรือบลาปะเตอปะตะปะเตอปะตะ อืม ดอกสวยมากพี่น้อง สวยสะดุดใจเลย พันสิงโต กินดิบก็ได้พี่น้อง อืมแต่ขมมากเพราะว่าเรายังไม่ได้ต้มเอาน้ำมันออก อ่า วันนี้ออกล่าสวนไม่ใช่สวน ฟาร์มหลังบ้าน ออกล่าฟาร์มหลังบ้านจ้ะพี่น้อง พอได้เก็บพอได้เก็บ ไม่เยอะแต่ก็ได้เก็บ นี่ ก็ มีกวางกินมั่งด้วยพี่น้อง กวางก็กินอยู่ อันนี้กวางยังไม่ได้แทะเลยนี่เห็นไหมเนี่ย กำลังอ่อน นี่ โอ้ยก็เยอะอยู่เด้แต่ว่ามันอยู่ห่างกันเฉยๆ ได้เยอะแล้วนะในถุงเนี่ย ได้เยอะแล้ว อืม นี่ ได้เยอะแล้ว ยิ่งเก็บก็ยิ่งเยอะอยู่เด้ ตรงนี้เดินผ่านมาก็ เราไม่ผ่านมั่งไม่เห็นมั่งก็ ไม่เป็นไรเอาให้กวางกิน มาพี่น้อง ใส่ถุงใส่ถุง นี่รอยกวางกินจ้ะพี่น้องจ๋า รอยกวางกิน ก็ปล่อยให้กวางกินไปจะวนกลับไปทางโน้นแล้วทางถนน นี่ มันก็ทำให้เราอยากเดินไปอ่ะเนาะ <laughs> เก็บผัก ขึ้นตามธรรมชาติได้พี่น้องเขาไม่ได้ปลูกปีนี้ ขึ้นตามธรรมชาติ อันนี้คือมันขึ้นตามธรรมชาติคือเขายังไม่ปลูกเนาะ เอาว่าจะไม่ไป จะเดินวนไปวนมาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อืม จะมาเก็บยอดนี้สักหน่อย อืม ไป พอแล้ว ก็เก็บจ้ะ นี่ ก็เก็บไม่เจอก็ไม่เก็บเออก็พูดถูกเนาะ เจอก็เก็บไม่เจอก็จะเก็บได้ยังไงล่ะ มาเด้อมาเด้อมาซอยกันเก็บจ้า เก็บผักผักเก็บเก็บ อันนี้สวยมาก ยังไม่มีแมลงแทะ อืม เนี่ยผักผักเก็บเก็บ เออ เอออันนี้ช่อดอกมันอร่อย อันนี้เขาเอาเม็ดมันไปทำน้ำมันเด้พี่น้อง อืม เขาปลูกเอาเม็ดมันไปทำน้ำมันจ้ะ นี่สวย สวยจ้ะสวย ตรงโน้นก็มีเยอะอยู่พี่น้องมีหลายหลายอยู่หลายอยู่ ว่าสิเศร้าเก็บว่าสิย่างกลับ ว่าสิย่างกลับ พี่น้องอันนี้อันนี้โดนกินแล้ว นะ ว่าจะย่างกลับ เดี๋ยวไปเอาสักหน่อยเถอะ เออ เพราะยิ่งเก็บก็ยิ่งเยอะ เยอะแต่มันยอดไม่ใหญ่แต่มันเยอะอยู่ อ่อนๆของฟรีเนาะของฟรี ของฟรี อันโน้นปล่อยให้กวาง เยอะอยู่เยอะอยู่พี่น้อง เอาถุงมาใส่จ้ะพี่น้องได้แล้วเลยได้เยอะอยู่ ใส่ในถุงเนี่ย เก็บค่ะ <laughs> ไม่ใช่ฟาร์มที่ปลูกมันก็จะไม่ใหญ่เนาะ อืม เก็บค่ะเก็บค่ะ เท่านี้เอาไปทำผักเปรี้ยวนะอร่อย เท่านี้นะทำผักส้มก็ได้เด้พี่น้องอันนี้ อืม แต่มันจะไม่อร่อยเท่าผักเสี้ยนหรอกผักเสี้ยนอร่อยกว่า ผักอันนี้ก็กินได้เด้พี่น้องเห็นเขาว่ามานะแต่เราก็ไม่เคยกินนะอย่าเชื่อเรานะ ต้องเข้าไปเชื่อตัวเองนะ เนี่ยเยอะเลยเนี่ยผักเนี่ย เขาบอกกินได้จ้ะ เยอะๆอยู่นี่เยอะมาก แต่เรายังไม่เคยกินจ้ะ เราไม่เคยกินนะเพียบเลย เห็นเขาบอกว่ากินได้นี่เห็นไหมเต็มเลย เนี่ยเต็ม ฟาร์มเราเนาะ <laughs> ไม่ใช่หรอก เต็มไปหมดเนี่ยผักเนี่ย เห็นที่อื่นเขาก็เก็บกินกันแต่เราก็ไม่เก็บหรอก เพราะเราไม่เคยกิน แต่พูดถึงว่ามันเยอะพี่น้องอันนี้คือสวยแต่พี่น้องเห็นไหมเต็มเลย เนี่ย มีแต่กอใหญ่ๆพี่น้องปลอด สารด้วยมันอยู่ไกล อืม นี่คืองามแท้ต้นนี้ยังนี่ สวย สะดุดใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด เป็นดอกแล้ว นี่เป็นยอดแล้วกำลังน่ากิน นี่ อร่อยจ้ะ ปีนี้เขาไม่ปลูกอะไรเลย แต่เราจะไปเดินเดินไปเก็บ มันไม่ค่อยมีหรอกจ้ะ เพราะว่าเขาปีก่อนนี้เขาก็ไม่ได้ปลูกเนาะ ปีก่อนนี้เขาปลูกเขาเออเป็นพวกข้าวอะ ข้าวสาลี่อะ มันก็เลยขึ้นมาเยอะ อืม มันก็เลยขึ้นมาเยอะจ้ะ เราก็จะเอาเฉพาะที่ที่เราเก็บได้ ถ้าเก็บจริงๆมันก็ได้เยอะอยู่หรอกจ้ะ แต่มันต้นเล็ก ฟาร์ม ฟาร์มที่เขาปลูกจริงๆ นี่ มามามาเก็บน้ำกันพี่น้อง อร่อยเด้ อร่อยเด้ มามา กินเล็กๆอย่างนี้ <laughs> ไอ้ที่เขาปลูกเป็นฟาร์มใหญ่ๆเราก็ไม่ได้ไปเก็บ ไม่เอา เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่ยาตอนไหนเนาะ เราก็ไปเอาของเขาไม่ได้หรอกอันนั้นน่ะ เราก็กินเพื่อความปลอดภัยในตัวเรานะคะ คือตรงนี้ละจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บกัน เก็บกัน บ่หลายหรอกแต่พอได้กินจ้ะ กินคนเดียวนะ อืม พอกินคนเดียวเองจ้ะ เพราะว่าหนุ่มๆเขาไม่กินจ้ะ หนุ่มๆที่บ้านไม่กิน นี่ก็บ้านเราก็อยู่ใกล้นี่พี่น้องจ้ะ ไม่ไกลหรอก ตรงนี้ที่กวางเขาเล่นไง <laughs> กวางกระต่ายเขามาเล่นกันแถวนี้ นี่เราก็ได้ยอดเล็กๆ ยอดเล็กกำลังขึ้นช่อนะพี่น้อง นี่จ้ะ ดอกก็อร่อย เอาไปผัดน้ำมันหอยจ้ะ ถ้าเราเดินทั่วนี้เราก็ได้เยอะอยู่ แต่จะไม่ไปจะไปเก็บผักเสี้ยนจ้ะ อันนี้ก็มาเก็บเอาแค่นี้ก็พอ ถ้ามีก็เอาอีกกันแหละ แต่ถ้าไม่มีก็โอเค กินคนเดียวนะ กินคนเดียว เดี๋ยวไปเก็บตรง ตรงไกลบ้านอีก มันก็มีอยู่เด้พี่น้อง แต่ขี้เกียจเดินมันไกล เดินเที่ยวเดินออกกำลังกายเนาะ กวางก็ไม่มาใกล้นี่ไปชมกวางก็ตอนเย็นอ่ากระต่ายมีกระต่ายด้วย วิ่งหนีเรามันวิ่งหนีเราอ่ะไปละไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ใส่แว่นตาพี่น้องลืมเอาแว่นตากันแดดมาเออเราก็ได้ลืมเอาแว่นตากันแดดมา เอาแค่ผัดจานหนึ่งจานน้อยๆจ้ะ ก็ก็เรียกว่าจานน้อยๆนั่นแหละเพราะว่าทานคนเดียว <laughs> พาเดินเก็บผัก ก็จะได้เนาะ ดีดีดูพี่น้องจรวด จรวดก็มา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ พอได้อยู่พอได้อยู่ นี่ พอได้กินพอได้กิน นี่ อืม ต้นต้นนึง เอามาเยี่ยมบ้านก่อน พอได้กินอยู่พอได้กินอยู่ ตื้อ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 เต็มมือแล้ว เต็มมือแล้วจ้าพี่น้อง มามามา เอาช่อยเก็บเอาช่อยเก็บ นี่ ฟันสิงโตก็งามงามพี่น้อง ฟันสิงโตวันนี้จะไม่เอาเด้ จะไม่เอาจะไม่เอา จะไม่เอาเพราะว่าอยู่บ้านเราก็มีเยอะเราอยู่สนาม ได้แล้ว โอ้ยเดินมาไกลแล้วนี่ เออ อุ้ยทำไมเจ้าขึ้นหลายแต่ละ เก็บเก็บเก็บ เราก็จะเอา ไอ้นี่มัน พี่น้องนี่ กวางมากินหรือเปล่า ย่างกวางกินหรือเปล่าเราเนี่ย นี่ได้เยอะแล้ว ได้หนึ่งผัดแล้ว ได้หนึ่งผัดแล้วได้หนึ่งผัดแล้ว นี่